โอ้มันว่ะ มันไว้พี่มันไว้ เยี่ยมขับเก่งนะ <laughs> โอเค ตามนั้นนะฮะก็หน้าเรียบเป็นหน้ากลอง นะครับก็ไมโครตั้งแต่ญาติติดไมโครครับสิบสามตันนะครับดูสภาพนะนี่ฮะมันน้ำมันท่วมนะฮะ อำเภอกุมภาวาปี นะครับก็ว่าไป โอเค